รกรรมที่ฉีกทุกกฎของรถบ้าน ด้วยการผสมผสานระหว่างความแรงแบบซูเปอร์คาร์อิตาลี กับความสะดวกสบายและความหรูหราระดับพรีเมียม รถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแค่การเดินทาง แต่เพื่อการใช้ชีวิตที่มีสไตล์ บนท้องถนนที่ทุกสายตาจะจับจ้องดีไซน์ภายนอกมาในโทนสีแดงเงาและด้านแบบทูโทน เส้นสายบนตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจาก Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ ทำให้ดูทั้งสปอร์ตและล้ำยุค พร้อมโลโก้มาลำพองที่ด้านข้างตัวรถที่แสดงถึงความพิเศษ ล้อลอยขนาดใหญ่ หก ล้อ สร้างความมั่นคงและความแข็งแกร่งให้กับรถ เสริมด้วยชุดไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่ออกแบบเฉพาะตัว ให้ลุคคล้ายยานอวกาศเมื่อมองจากมุมหลังในด้านสมรรถนะ แม้จะไม่เร็วเท่าซูเปอร์คาร์ของ Ferrari แต่ขุมพลังลูกผสมระหว่างเครื่องยนต์ วี แปด และมอเตอร์ไฟฟ้า ก็ให้แรงบิดเหลือเฟือสำหรับการเดินทางระยะไกล พร้อมช่วงล่างแบบปรับระดับอัตโนมัติที่ให้ความนุ่มนวลทุกเส้นทาง ระบบขับเคลื่อนยังรองรับโหมดประหยัดพลังงานและโหมดขับเคลื่อนเต็มกำลัง ขับสนุกและมั่นใจแม้บนเส้นทางภูเขาหรือทางหลวงภายในคือจุดเด่นของรถคันนี้ ห้องโดยสารได้รับการตกแต่งในสไตล์ Ferrari แท้ๆด้วยเบาะหนังแท้สีดำแดงเย็บลายเพชร หน้าจอควบคุมกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่ พร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ห้องนั่งเล่นภายในสามารถเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้ และมาพร้อมชุดครัวขนาดย่อม เตาไมโครเวฟ อ่างล้างจาน และตู้เย็นแบบ built-in ที่ออกแบบให้กลมกลืนกับตัวรถในห้องน้ำมีการติดตั้งสุขภัณฑ์ระบบดูดอากาศอัตโนมัติ ฝักบัวน้ำอุ่น และแสงไฟ ambient ที่สร้างบรรยากาศเหมือนอยู่โรงแรมระดับ ห้า ดาว ทุกอย่างออกแบบให้ประหยัดพื้นที่แต่ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานฟีเจอร์ความปลอดภัยของ Ferrari Motorhome สองร้อยสอง วาย ก็ไม่น้อยหน้า ด้วยกล้องรอบคัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินแบบอัจฉริยะ และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ทำให้การขับขี่รถขนาดใหญ่นี้เป็นเรื่องง่ายและมั่นใจทุกการเดินทาง Ferrari หนึ่ง Motorhome คันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในดีไซน์สปอร์ตสุดล้ำ และต้องการประสบการณ์การใช้ชีวิตแบบหรูหราระหว่างเดินทาง หากคุณเป็นคนที่ชอบความแตกต่างและไม่อยากหยุดอยู่กับรูปแบบรถบ้านเดิมๆ คันนี้อาจเป็นคำตอบถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์สุดพิเศษอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชม และเจอกันในคลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันเก้าร้อย คำ หรือรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับซีวงเล็บเปิดเช่น คำอธิบาย